ก็ฟิตซ้อมอยู่ภายในโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม นักชกในดวงใจนี่แหมซุปตาระดับโลกเลยครับมาเจ้าของฉายาดอม .com บัวขาวบัญชาเมฆ38 ครั้งครับชนะ 34 แพ้ 3 แล้วก็เสมอ 1 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรตรีศิษย์เจ๊แดงครับ นายชาตรีอุดมสมาธิวัฒน์ 21 ปีครับจากแม่ฮ่องสอนดีกรีนี่แชมป์ชมรมมวยไทยอีสานล้านนา หัวหน้าคณะคุณวิทยาสุรินทร์มีคุณสุรีสุรินทร์เป็นผู้จัดการนะครับ และได้รับการสนับสนุนจากท่านนายอำเภอศพเมย คุณอัครพันธ์พลสิริ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอลานาไทย นักชกในดวงใจรุ่นพี่ร่วมค่ายครับ ดาวดังเลยก็คือเพชรศิลาศิษย์เจแดง 50 ครั้งชนะ 40 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับ
โอ้รูปร่างช่วงชกเห็นชัดเจนนะครับลูกกอกเพชรนี่สูงยาวกว่าประเภทออกแข้งต่อยหมัดแรงนะครับฝ่ายน้ำเงินนั้นหนักทุกลูกนะครับเพชรตีนี่เตะขาต่อยหมัดถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยนะครับพยายามขยับเข้าไปเจาะยางไปตั้งแต่ต้นยกแรกแบบนี้นะครับไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับจะเป็นการสะสมนะครับ
เดี๋ยวดูครับคู่นี้ 5 ยกครบไม่ครบครับ ขอบคุณด้วยกับทาง CP นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย และในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ GSV มวยไทย พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับประมาทไม่ได้นะครับคู่นี้นี่จับตาเลยนะครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ฝ่ายน้ำเงินเพชรตีนั้นโอ้หนักแรงฝ่ายแดงลูกกอกเพชรก็อาวุธคมสวยงามนะครับเดินขยับเข้าหารูปร่างเตี้ยสั้นต้องลงทุนแล้วครับเพชรตีค่อยๆขยับเข้าไปอาวุธเด็ดก็คืออย่างที่บอกนี่แหละครับเตะเจาะยางต่อยหมัดครับ
ใครโดนใครหล่นแล้วครับภาษามวยเขาบอกแบบนั้นแล้วก็ปลายปีนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเราไปเจอกันที่สงขลาครับพี่เปิ้ลนครฝากมาเลยย้ำเลยนะครับว่าวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคมครับมวยมันวันศุกร์ศึกมาตุภูมิมวยไทยครับห้ามพลาดเลยนะครับก็คู่มวยยอดเยี่ยมมีแหลมโพจากัวมังกรเหล็กเดชเพชรแปะยิ้มเพชรเดช แก่นแก้วเพชรน้ำหนึ่งพรเสน่ห์น่ารักฉลามดำเพชรเมืองสวงรุ่งกิจเพชรชัยเมธคมตักธนูเพชรอีกรอบหนึ่งโอ้โหคู่มวยต้องบอกว่าน่าดูมากๆเลยนะครับพี่เปิ้ลนครย้ำมาเลยครับว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อบต.กระดังงาหมู่2ตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับนัดยิ่งใหญ่ดูฟรีด้วยหมดยกที่1ครับพักให้น้ำแป๊บเดียว
เสริมอาหารสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่พร้อมด้วยเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับขอบคุณเครื่องดื่มโสม OT โสม OTD เพราะมีซิงค์แอลคานาทีนโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การโอ๊ยโอ๊ยหล่นเลยครับ โอ้โห
นี่แหละครับหมัดเดียวเลยนะครับทิ่มขวาตรงๆหนักแรงจริงๆนะครับเพชรตรีค่อยๆขยับเตะขาแล้วก็หาจังหวะนะครับแล้วก็ได้จังหวะบวกหมัด ทิ่มเข้าไปเต็มปลายคางเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้โหหนักแรงจริงๆครับเพชรตรี โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับโอ้เขาไปขอโทษขอโพยเพื่อนแล้วครับ โอ้โห ว่าหลังๆนี่ชนะน็อกเป็นว่าเล่นเลยครับเพชรตรี โอ้โหจบเร็วเลยครับยก2เท่านั้นเอง ดูช็อตนี่ครับพอหลุดปุ๊บว่าหลุดปุ๊บ โอ้โหนี่ครับว่าหลับกลางอากาศเลยครับ นี่แหละครับ โอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ว่านี่ครับ ไม่ใครก็ใครใครโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับคู่นี้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นเพชร